โยโย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเดอะคลินเช่นเคยฮะ กับเกม ROV ฮะ วันนี้เป็นคิวของ Fighter Assassin ZUKA ฮะ ก็แพนด้าใส่ชุด ซามูไรฮะ โชกุน โอเคครับวันนี้จะเป็นฟอร์มยังไงก็แวะเข้ามารับชมกันได้ฮะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ก็อันนี้ก็ยังอยู่ในคอนเทนต์ตามหาท่านเทพฮะ ใครที่เป็นเทพ ZUKA ฮะ แวะเข้ามาแนะนำคอมเมนต์กันได้ฮะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ฮะ ก็วันนี้มาเป็น ZUKA offlane ฮะ เจอกับไบรอนฮะ ไบรอนนี่ต้นเกมจะ damage ค่อนข้างจัดจ้านหน่อยฮะ เราก็ไป test ระบบมาแล้วฮะ แต่เหมือนว่า ตบหนักฮะ ตบหนัก เล่น offlane ต้องใจเย็นๆฮะ ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ไหวก็อย่าบุ่มบามไป fight ฮะ แถมตอนนี้ไบรอนมีอาญามาขี่อีกฮะ
วันที่ดี คือวันที่สงบ
damage ไม่พอถึกด้วย ตอนนี้ก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่ในป้อมไว้ฮะ พยายามเกาะป้อมไว้ อย่าไปบูมบามอะไรมากฮะ เจ้านี้แวะ
กองทัพ
โดนละ
ต้องเดินด้วยท้อง
มีอาญาขี่อีกฮะ เอาไปมีหวัง กลับบ้านด้วยความรวดเร็วฮะ ก็เคลียร์คีไปก่อนฮะ ป้อมยังอยู่ในระยะเวลา 4 นาทีฮะทำให้ป้อมเราไม่ได้แตกง่ายๆฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะเอา dark ฮะจังหวะนี้กระโดดเข้าไปแย่ง dark เก็บ dark มาได้ แต่โดนสวนกลับฮะ ไม่รอดฮะ โตโรกับนาตยาพยายามจะมาล้วงฮะ มีสตวตเข้ามาเสริมครับตอนนี้3-1 3-2มีอาญาขี่ลืมนับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถอยทิ้งระยะมาก่อนเพื่อน
อิกดราซิลให้พลังแก่เรา
จังหวะนี้เราเสียนาตยาไปอีกตัวฮะ โอ้โห สกอร์ค่อนข้างห่าง 3-0 แล้วฮะตอนนี้ ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งบูมบามไปฮะ เมื่อเราเสียเปรียบฮะ อย่าไปแบบ กดแค้นฮะ ต้อง ดูเกมด้วยฮะอยู่ๆบูมบามเข้าไปก็โดนสวนฮะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ฝั่งศัตรูเรายังไม่เห็นตัวก็อย่าเพิ่งเข้าไปปะทะฮะ ก็ offlane จะเหงาๆฮะ แต่รอบนี้ไม่เหงาฮะ เจอทั้งอาญาเจอทั้งไบรอนพยายามจะลุม skill เราฮะ
วันที่ดี คือวันที่สงบสุข
มาลุมกินโต๊ะเราตั้งแต่ต้นเกมเลย
การต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
ฝากดู buff แดงให้ที
รับแดงฮะ ศัตรูน่าจะเข้าไปเก็บแล้วฮะ ผมก็ไม่สามารถเข้าไปกันช่วยให้ได้ฮะ ก็ระวังไว้ฮะเฟนิกซ์ มันจะอ้อมหลังฮะ
ต้องเดินด้วยท้อง
ไม่ทันฮะ เฟนิกซ์โดนเก็บไปก็กลับไปเกิดใหม่มาฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเคฮะจังหวะนี้ไบรอนขึ้นไปเลนบนฮะ
กำลังถูกส่งออกไป
เป็นช่วงเวลาที่เราต้องเร่งฟาร์มเงินฮะ
Enemy ultimate.
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
creep ทุกบ่อ creep ทุกตัวมีประโยชน์ฮะ ต้องเร่งฟาร์มเงินก่อน ทีมเสียเปรียบฮะตอนนี้ โดนไป 0-7 แล้วฮะ ไบรอนมากับ ต้องกระโดดหนีก่อนฮะ อย่าไปกัก skill ฮะจะหนีก็หนีเลยฮะ ไม่ต้องคิดเยอะฮะ แวบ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  ลิงฮะลิง โถมแน่นอนฮะตอนนี้ต้องเกาะป้อมอย่างถึงที่สุดฮะ
วันที่ดีคือวันที่สงบ
ไวรอนไม่มี stack ฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอเขาฟาดโอเคฮะเขาไม่มี stack ฮะบวกได้ฮะจังหวะนี้ creep เสียไปตัวหนึ่งฮะ ลิงมาตามคาดฮะจังหวะนี้ก็ไวรอนตายไป จะหันไปตบลิงฮะแต่ไม่ไหวฮะตายก่อนฮะ ไม่เป็นไรฮะถือว่าแลกกันไปฮะเสียป้อมด้วย
พลังแก่เรา
ก็เพื่อนเขาทำหน้าที่ด้านบนฮะอย่าไปว่าเขาว่าไม่มาช่วยฮะไม่เป็นไรฮะ ก็แค่เราคุมเชิงไว้ฮะ offlane ไม่จำเป็นต้องบวกพร่ำเพรื่อฮะ บางทีผมเห็นแล้วเสีย1ตัวก็วิ่งเข้าใส่เสีย2ตัวก็ยังวิ่งเข้าใส่อยู่ฮะ
แบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เล่น offlane ต้องใจเย็นๆนะ ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ไหวก็ทำหน้าที่การบ้านให้เพื่อนนะให้เพื่อนไปบวกฮะ ก็จะทำให้เพื่อนไม่พะวงหลังฮะ เพราะว่าปกตินี่
การเอาชีวิตนั้นง่าย
เวลาไปบวกฮะ off ชอบไปบวกด้วยก็ทำให้บ้านโดนล้วงหรือ เลนว่างฮะ จังหวะนี้รีบเคลียร์เลนแล้วรีบไปช่วยเพื่อนฮะ
Your tower has been destroyed.
วิ่งอ้อมไป โอเคครับเหมือนไบรอนจะขึ้นไปด้านบนฮะมาเช็ค dark ให้เพื่อนฮะศัตรูน่าจะไม่มาเอา
กองทัพ
เพื่อนเราก็เช่นกันฮะ
ต้องเดินด้วย
An enemy has been defeated.
ลงไปเคลียร์ wave เลนกลางฮะ เลนล่างเราดันไปถึงป้อมแล้วฮะ รอจังหวะ ยิงเข้าไป หนีไปได้ฮะ เก็บก่อนเก็บก่อน รีบฟาร์มเงินฮะ creep ทุกบ่อ creep ทุกตัวเป็นเงินสำหรับทีมฮะ
วันที่ดี
แต่จังหวะนี้เพื่อนไปด้านบนหมดฮะเราเจอกับลิงฮะ จังหวะนี้ถ้าเราเผลอเข้าไปบวกแล้วแพ้ fight นี่ลิงตีป้อมแตกแน่ฮะ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เราก็คุมเชิงไปฮะ เหมือนจะรู้ทันฮะก็ถอยกลับไปฮะเพื่อนเราด้านบนก็ทำภารกิจสำเร็จฮะเคลียร์ป้อมไปได้ ได้แล้วก็ถอยเพื่อน
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เช็ค dark ฮะไม่มี ลิงขึ้นไปเร็วมากฮะขึ้นไปเก็บเฟนิกซ์ฮะ เหมือนเราสตวตแล้วก็โตโร่พยายามจะหนีมา ไม่ทันครับ ขึ้นไปรับโตโร่ทันไหมนาตาย่า
กองทัพ
ไม่ทันก็ถอยฮะนาตาย่าไม่ต้องไป
ต้องเดินด้วย
fight ต่อฮะ อย่าไปบูมบามฮะเมื่อเพื่อนเสียเปรียบฮะแต่เรายังได้ป้อมก็คุ้มอยู่มั้ง ฝั่งตรงข้ามน่าจะมุ่งไปเอา dark ฮะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จังหวะนี้เราได้แค่กันบ้านฮะ
คือวันที่สงบ
ยิงหนีมาก่อน คุมเชิงรอเพื่อนเกิดฮะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนเสียเพื่อนไปแล้ววิ่งใส่วิ่งใส่ฮะอันตรายฮะ
คำพูดไม่อาจรักษา
จังหวะนี้เราเสีย Dark ไปครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่เรายังมีเวสเซล Dragon ฮะ ตรงนั้นมี เอลสูฮะ จังหวะนี้ฟิกยัดฮะกระโดดเข้าไปหายไป
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่เป็นไรฮะไล่ไปเพื่อนเฟนิกได้ไหม
ถอย
โอเคฮะได้ Abyssal Dragon ฮะ ก็จะได้มี damage ฮะด้านล่างมีไบรอนพยายามจะตีป้อมฮะ โตโรเข้าไปสกัดแล้วฮะเราก็มาเคลียร์ด้านบนต่อ ก็ช่วยเพื่อนแยกดัน จากวันนี้เคลียร์ได้ให้ อาญามากับลิงโอ้โหโดนตบไป2ทีไม่รอดฮะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เกิดมาใหม่ก็มาไล่ตืบฮะจังหวะนี้กระโดดเข้าไปสวยเพื่อนโตโร่ ก็ให้โตโร่คิวไปฮะไม่เป็นไรเราน่าจะแทงให้ได้พอสมควรฮะ ก็ฝากเขาไปด้วยฮะตอนนี้เราก็กันบ้านให้ฮะ offlane ต้องดูเกมฮะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนไปไหนก็
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ไปกันหมดฮะ ของผมเป็น ประเภทที่ตั้งรับมากกว่าฮะจังหวะนี้กระโดดเข้าไปหาลิงฮะกระทืบเข้าไปสวยฮะ ตามอาญาฮะจังหวะนี้อย่าให้รอดฮะแค้นเคืองมานานฮะพลิกเข้าไปยัดเลยฮะ ได้สักที ตั้งแต่ต้นเกมฮะอาญา วีล่าเข้ามาจะเบิร์สใส่เราฮะแต่เรามีเฟนิกซ์มาคอยช่วยฮะกระโดดจ้ำกระหม่อมไปเรียบร้อย หาจุด warp ก่อนฮะมีเอลสุฮะคอยซูมอยู่ฮะ โอเคครับหลังจากอันนี้
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
รีเลือดมาก็มาลงมาเลนล่างฮะ รอเพื่อนมาเอา dark ฮะเราจะดันให้สูงก่อนฮะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ทำให้ศัตรูมาสนใจที่เราให้มากที่สุดตอนนี้ฮะ ลิงมาฮะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ลิงมาต้องมาเคลียร์ creep ก่อนฮะแต่เหมือนว่าเพื่อนเราจะมี damage พอที่จะเก็บ Dark Slayer ไปฮะ
สวย
ตอนนี้ก็ warp กลับไปกันไบรอนด้านบนฮะ มากันไบรอนกับโตโร่ฮะแต่เหมือนว่าเพื่อนจะโดนดัก โดนเก็บไปฮะตอนนี้ก็ทิ้งระยะมาก่อนฮะถอยก่อนเพื่อน คุมเชิงไว้ฮะอย่าไปบุมบามเราเสียไป2ฮะ ใจเย็นใจเย็นไบรอนมีอาญาคีอยู่ฮะ มันถึกพอสมควรจังหวะนี้เราเสียไป3แล้วฮะ เก็บลิงมาก่อน สวยโตโร่ถอยฮะ ความกลางเรากันในดีกว่ากันในดีกว่าฮะ ตอนนี้เรามี2ฮะฝั่งศัตรูเหลือ4ฮะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
จังหวะนี้สไลด์ ขี่สลามเล็งเอลสูฮะมากระโดดยำกระหม่อมฟาดไป1ที ฟิกหนีออกมา สไลด์สไลด์
Oh my god.
หลอดมาได้ฮะ ดีนะฮะไม่โดนวีร่าเบิร์ดฮะโตโร่ช่วยรับ damage แทนฮะก็ขอบคุณโตโร่ฮะ จังหวะนี้ไล่ไบรอนกับวีร่าไปเลยฮะ แต่ย่าพยายามวิ่งใส่ เฟนิกซ์เข้าไปไม่มีเกรงฮะ เฟนิกซ์เรากระโดดเข้าไปใส่จังหวะนี้จะกระโดด เอ๊ะ ไม่ได้ดู minimap เลยฮะ creep เราทำหน้าที่ ได้ดีทีเดียวฮะ ชนะได้เพราะ creep ฮะแล้วก็เพราะทีมช่วยกันป้องกันฮะ นี่นะเราเล่นเกมตามฮะเราอย่าไป บูมบามบวกฮะใจเย็นๆนะ เรามีทีมที่ดีเลยทีเดียวฮะรอบนี้ก็ชนะไปฮะ ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะฮะใครมีไอเทมดีๆไอเทมเด็ดๆหรือว่าเคล็ดลับดีๆของ ZUKA แวะมาคอมเมนต์กันได้ วันนี้ไปก่อนละฮะบ๊ายบาย